กระบะตอนเดียวเริ่มผ่อนที่ ห้าพัน เท่านั้น
มาดูรอบคันกันครับ อ่า อ่าเริ่มจากด้านหน้าด้านหน้านะครับ อ่า คันนี้มีไฟตัดหมอกนะเรียบร้อยนะครับกระจังหน้าดำสวยๆเลยนะครับ อ่า คันนี้แห้งๆนะ รถเพิ่งเข้านะ ยังไม่ได้บิ้วเลยนะ คันนี้แห้งๆนะ ครับ ด้านหลังใส่คอกมาเรียบร้อยนะครับ เป็นคอกเหล็กสี่ชั้นนะ นะครับ พร้อมบรรทุกได้เลยนะครับ รถสีเดิมนะ นี่โอเค ด้านหลังสวยๆเลยนะครับ แห้งๆนะ คันนี้รถเพิ่งเข้าเลยนะ รถยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ คันนี้นะ มาต่อที่ห้องเครื่องนะครับผมนะ โอเค ห้องเครื่องนะ ฝาเดิมไม่เคยแกะนะน็อตโอเคน็อตไม่เคยไขนะ ด้วยเลยครับ ไม่ขยับนะ แห้งๆนะ เดิมๆนี่รอยเดิมๆเลยนะครับ นะ ไม่เคยมีชนนะ โอเคเพจเดิมไม่เคยเจาะนะครับ เดิมๆครับ โอเค ฝาเดิมนะ สวยๆอันนี้ห้องเครื่องยังไม่ล้างนะ เดิมๆนะ นะรถเพิ่งมาเลยนะ ข้างในเป็นเบาะหนังนะครับผม นะ เป็นเบาะหนังนะ หลังคาเดิมนะ ม่านบังแดดถุงยังไม่แกะเลยนะ ครับผม คันนี้ไม่แค่หนึ่งหมื่นโลเท่านั้นนะครับครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาหกสปีดนะ โอเคอันนี้เป็นตัวขับสี่นะ ตัวนี้เป็นตอนเดียวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ
รถตอนเดียวนะ เป็น Isuzu D-Max นะครับผม สามจุดศูนย์ นะ ตอนเดียว สามจุดศูนย์ โฟวินนะ ตัวสูงเลยนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะ ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ เริ่มผ่อนที่ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สนใจนะครับ ทักเม้นทักแชทมาได้เลย จ่ายได้ทุกอาชีพนะ ครับ